วันนี้วันที่ 25 นะครับ พฤศจิกายน 2565 นะครับ เดี๋ยวทางคูโบต้านะครับ จะพาเราเข้าไปชมนวัตกรรมการเกษตรเพื่ออนาคตนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามเข้าชมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อแอนนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ทัวร์คูโบต้าฟาร์มนะคะ ในช่วงของงาน Farm Fest ของเรานะคะ ค่ะสำหรับคูโบต้าฟาร์มของเรานะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ 220 ไร่นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้ง บ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำใหญ่ทั้ง2บ่อนะคะ ทางด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีอีก1บ่อใหญ่นะคะ อยู่ที่ด้านบนนะคะ เพื่อที่จะ supply น้ำให้กับพื้นที่การเพาะปลูกของเรานะคะค่ะสำหรับคูโบต้าฟาร์มเองนะคะ ก็ ก่อตั้งมานะคะเมื่อปี 2563 นะคะ ที่เราเปิดฟาร์มครั้งแรกนะคะนี้เราก็เลย ได้องค์ความรู้จากทาง SCG นะคะนำตัว Solar Floating เนี่ยมาติดบนผิวน้ำให้นะคะ ก็คือสามารถใช้ประโยชน์จากผิวน้ำจากบ่อน้ำที่เรามีอยู่นะคะ ในการที่จะวางแผ่นโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็เอาพลังงานเนี่ยไปใช้กับตัวปั๊มน้ำนะคะสำหรับ เป็นพลังงานนะคะที่จะขับเคลื่อนปั๊มน้ำนะคะ ในการจ่ายน้ำของเราทั้งฟาร์ม 220 ไร่นะคะ แล้วก็ในบ่อนี้เนี่ยก็มีการเลี้ยงปลาเพื่อรักษาแล้วก็ให้ความสมดุลของระบบนิเวศด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีการ เทคโนโลยีบำบัดน้ำนะคะ เช่นกังหันน้ำใช้พัฒนานะคะ ที่เรานำมาโชว์ให้เห็นกัน2รูปแบบ ก็คือการตีกังหันเพื่อเพิ่มออกซิเจนบริเวณผิวน้ำนะคะ ที่เป็นตัวสีเงินที่หมุนๆอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเพิ่มออกซิเจนโดยการอัดออกซิเจนเข้าไปใต้น้ำนะคะ ที่เป็นทุ่นสีส้มนะคะ ค่ะ แล้วก็ในบ่อน้ำเนี่ยด้วยความที่พื้นที่ของเราตรงนี้เป็นจุดที่ต่ำสุดเนาะเวลาที่ฝนตก มันก็เกิดการชะล้างจากข้างพื้นที่ด้านบนลงมานะคะ ก็อาจจะเกิดพวก ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราให้พืชข้างบนนะคะ ไหลลงมาแล้วก็จะปลูกผักตบชวานะคะ เพื่อดูดซับพวกโลหะหนักที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มากับน้ำด้วยนะคะทำให้น้ำของเรายังมีคุณภาพดีนะคะ แล้วก็ในโซนนี้จะเป็นโซนเกษตรแม่นยำข้าวแล้วก็พืชหลังนานะคะ อาจจะเคยได้ยินว่าเกษตรแม่นยำข้าวจะทำยังไงก็คือ เราจะใช้เทคโนโลยีที่เป็นไม่ว่าจะเป็นพวกชุดเซ็นเซอร์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ IoT ต่างๆ จะเป็นพวกกล้องวัดสีใบนะคะ ระบบเปิดปิดน้ำเข้าแปลงนาแบบอัตโนมัตินะคะ เพื่อควบคุมระบบน้ำค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์เครื่องจักรเราก็จะต้องมีการปรับตั้งนะคะ ให้แม่นยำมากขึ้นเนาะจำนวนต่อกอที่เหมาะสมนะคะ เขาก็จะให้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แล้วก็ ลดต้นทุนในเรื่องของการผลิตได้ เดี๋ยวเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะ ลงที่แกลเลอรี่นี้นะคะ
เข้ามาสู่สถานีที่1นะฮะ สถานีเกษตรแม่นยำนะครับ มาดูแกลเลอรี่ครั้งที่แรกนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นแปลงนาข้าวที่สวยงามนะฮะ
เดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมารวมกันที่สะพานนี้ก่อนนะฮะขออนุญาตพี่ๆอยู่ด้านหน้าก่อนเพราะจุดถ่ายรูปสวยที่สุดของโซนนี้มันอยู่ตรงนี้นะ
แล้วก็มีพันธุ์ข้าว
เดี๋ยวพี่ๆจะเดินเลยไปก่อนแล้วไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะ เชิญพี่ๆสื่อเลยนะครับตามผมมานะฮะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับเดี๋ยวต่อยเข้ามานะฮะ
คิดว่าเป็นการปลูกข้าวที่เป็นแถวเป็นแนว <laughs> ไม่เหมือนสมัยก่อน
อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินของคูโบต้าฟาร์มโซนที่1นะครับ
นะครับ เป็นการจัดระเบียบที่ดีมาก
โอเคมีตากล้องมารอแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญพี่จ๊อบเชิญเลยฮะ
สำหรับแปลงนาข้าวนะครับ
พี่อ๋อยเชิญเลยครับพี่โตโร่เชิญเลยนะฮะมาถ่ายรูปกันนิดนึง เดี๋ยวเชิญพี่สื่อท่านนี้นะครับนี่ฮะ ก็สวยต้องปุ๊บเดี๋ยวคุณปุยช่วยหน่อยนะฮะ
สถานีคือสถานีโรบอทนะฮะ
เดี๋ยวมีรางวัลให้ ถ้าใครสแกนเสร็จแล้วตามผมมานะตามผมมานะฮะ
ดำข้าวโดยไม่ใช้ บุคคลนะฮะใช้เครื่องยนต์เป็นตัวบังคับอย่างเดียวนะครับ
เดี๋ยวเราไปจุดเริ่มต้น กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งผมท่องอยู่นะฮะ เดี๋ยวด้านนี้เลยนะครับสแกน QR สะสมสแตมป์แล้วติดแล้วเชิญที่ได้ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่เสือด้านหลังครับ เดี๋ยวข้างในอาจจะพื้นที่จำกัดนะเราต้องรักกันนิดนึงนะฮะรักกันนิดนึง ต้องจับจองด้วยนะจับจองนะฮะเจอเลยฮะโอเคด้านบนเลยนะครับเดี๋ยวเครื่องจักรเดี๋ยวมีสาธิตให้ดูนะฮะเดี๋ยวมีสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในแกลเลอรี่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูความรู้เกี่ยวกับเรื่อง แกลเลอรี่ข้าวนะฮะหรือ อินโดหนึ่งนะอินโดหนึ่ง เจอเลยฮะเจอเลยฮะเจอพี่สื่อด้านบนก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมด้านในแกลเลอรี่นะฮะ นะครับ เจอเลยครับเจอเลยครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่โซนเกษตรแม่นยำข้าวและพืชหลังนานะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้ต่างๆนะครับที่คูโบต้าฟาร์มเรานะครับทำอยู่นะครับแล้วก็จะนำมาถ่ายทอดให้กับเกษตรกรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับชมวิดีโอนะครับ ความรู้นะครับที่คูโบต้าฟาร์มเราทำอยู่ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับเทคนิคการเพาะปลูกข้าวครับขอเชิญรับชมวิดีโอได้เลยครับ
เกษตรปลอดนาหว่านคือการเพาะปลูกข้าวด้วยวิธีการดำนาหรือวิธีการหยอด ซึ่งใช้เมล็ดพันธุ์เพียง 8-12 กิโลกรัมต่อไร่ ช่วยลดต้นทุนการเพาะปลูกได้ถึง 300-500 บาทต่อไร่
วิธีการอ่านค่านะครับ ถ้า อยู่ที่2นะครับ แสดงว่าข้าวเราขาดไนโตรเจนขาดปุ๋ยครับ ก็คือต้องใส่ตามค่าวิเคราะห์ดินที่เราวิเคราะห์ดินมาว่าใส่ NPK ในปริมาณที่เท่าไหร่
สุดท้ายนี้เพื่อเป็นการสัมผัสประสบการณ์ การควบคุมการทำงานของเครื่องจักรผ่านรีโมทคอนโทรล ผมภูมิใจนำเสนอรถดำนาต้นแบบที่ใช้สัญญาณ 5G บังคับทิศทางในการทำงานคันแรกของประเทศไทย ลดภาระการทำงานของเกษตรกรได้ครับ ถ้าทุกท่านพร้อมสัมผัสประสบการณ์กับรถดำนา 5G กันแล้ว ผมขอฝากรีโมทนี้ไว้ให้กับพี่วิทยากรจากคูโบต้าฟาร์มเพื่อแนะนำข้อมูลอื่นๆ ที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับ แล้วพบกับผมกัปตัน KAS และนวัตกรรมการเกษตรเพื่ออนาคตจากคูโบต้าได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
ครับ และนี่ก็คือนะครับตัวควบคุมนะครับรถดำนา 5G นะครับ อันนี้จะสามารถทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยนะครับจะสามารถมองผ่านการทำงานผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เกษตรกรก็สามารถอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็สามารถบังคับรถดำนาได้นะครับ โดยไม่ต้องไปตากแดดนะครับ วิธีการทำงานก็ง่ายมากนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับในการทำงานนะครับ ตัวควบคุมก็จะ บังคับพวงมาลัยนะครับ ไปตามทิศทางที่เรากำหนดนะครับ นี่ก็ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าพวงมาลัย เห็นไหมครับพวงมาลัยก็จะสามารถหมุนตามทิศทางที่เราบังคับได้นะครับ หน้าจอตัวนี้เหรอครับ รีโมทนี้ไม่สามารถดูได้ครับ
เครื่องดำนา 5G นะครับ รับสัญญาณผ่านดาวเทียม ไร้คนขับ
ก็ต้องมีคอมอีกหนึ่งตัว
นะครับ นวัตกรรม การดำนาสมัยใหม่นะฮะ
หลักการทำงานของตัว 5G นึกถึงโทรศัพท์อะครับมันคือคลื่นสัญญาณเดียวกัน
ควบคุมด้วย รีโมทคอนโทรล
เพียงแต่ว่าเราใช้ตัวนี้มาติดตั้งกับอุปกรณ์ที่รับสัญญาณบนรถแล้วก็ตัวควบคุมชุดพวงมาลัย
นั่งอยู่บนกระต๊อบ ก็ยังทำงานได้ นะครับ สบาย ไม่ต้องตากแดด
แต่ถ้าเกิดเป็น robot มันใช้ดาวเทียม อ๋อเป็นดาว ครับ
ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมาถึงในยุคนี้นะฮะ <laughs> สมัยที่ผมเป็นเด็กนะครับ กับสมัยนี้มันต่างกันจริงๆนะครับ
ครับเดี๋ยวขอเชิญพี่ๆนะครับดู
อยากจะรับชมรับ
นวัตกรรมนะครับ
ฟังยังไงก็เชิญได้ที่งานคูโบต้าฟาร์มเฟสนะฮะ
การทำนาในรูปแบบ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับขอเชิญเลยครับ
ฟาร์มเพาะสุขนะครับที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 4 ธันวาคมนะฮะ
เอาละค่ะนะคะตอนนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะได้มาเจอนะคะรถดำนานะคะแบบ
เข้ามาได้เลยนะครับ เข้าชมฟรี
ไร้คนขับค่ะนะคะ robot ค่ะ
นะเริ่มทำงานแล้วนะครับ เครื่องดำนาไร้คนขับ
ตัวรถนะครับน้ำหนักเบาเพียงนะครับ950กิโลกรัมนะครับคล่องตัว ลุยหล่มได้ดีนะครับผม แล้วก็ยังควบคุมนะครับด้วยระบบอัตโนมัตินะครับเครือข่ายดาวเทียมนะครับสามารถทำงานทั้งวัน
มีความสะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะนะคะ Agri Robo นะคะ NWS MW นะคะ 8SA นะคะก็สามารถที่จะนะคะมาทดลองกันก็ได้
อ่า
เนาะเดี๋ยวเราจะมีทีมงานแนะนำเลยนะคะว่าใช้งานยังไงบ้างนะคะผ่านรีโมทคอนโทรลยังไงบ้างหรือถ้าใครบอกว่าอยากจะทดลอง
ครับ
บังคับจริงๆได้ไหมพี่โบ
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ประจำได้เลยครับประจำรถได้เลย
โอ้ยได้ด้วยเหรอ อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะถ้าวันนี้ซื้อไปสักหนึ่งเครื่องก็สะดวกสบายมากๆนะคะสั่งการด้วยรีโมทก็นั่งจิบกาแฟแบบชิลๆได้เลยหรือจะออกไปห้างนะคะซักพงซักผ้าให้ที่บ้านก็ได้
ยอมรับว่าสะดวกสบาย นะครับไร้คนขับจริงๆ และทำงานได้ด้วยนะครับ น่าจะประหยัดเวลามากขึ้น
ได้ครับผม
เออ
และ
และยัง ผลิตโดรนพ่นสารในแบรนด์คูโบต้าอีกด้วยครับพี่ครับ
โอ้โหโซนทางด้านนู้นเขาทำอะไรอยู่คะที่พี่ๆสื่อมวลชนกำลังถ่ายภาพอยู่ค่ะ
นะครับโดรนที่เห็นลำอยู่ไกลๆนู่นนะครับพี่จูนครับก็คือจะเป็นโดรนพ่นสารนะครับแต่เขาสามารถปรับเปลี่ยนนะครับอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์หว่านปุ๋ยได้ครับพี่
ค่ะ อ๋อ อ๋อจริงเหรอ อ๋อก็คือในหนึ่งลำทำได้สองอย่างเลย
ใช่ครับ
โอ้โห เจ๋งมากเจ๋งจริงๆค่ะ
แล้วโดรนสองลำนี้นะครับ เขายังมีประสิทธิภาพนะครับในการทำงานนะครับภายใน1ชั่วโมงนะครับเขายังทำงานได้ 40-50 ไร่ด้วยพี่
เฮ้ยจริงดิ
ได้ครับ
เก่งกว่าน้องโบอีกนะเนี่ย
ซึ่งถ้าคิดเป็นคนแล้วเนี่ย
<laughs> ค่ะ
16 เท่านะครับของแรงงานเลย
เออ16เท่านะคะก็น่าสนใจมากๆก็สามารถที่จะอัดวิดีโอไปได้นะเพราะว่านวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้นะคะก็ให้ลูกหลานที่บ้านดูได้เนาะหรือว่านำไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นด้วยแจกกระบอกน้ำนะคะไปค่ะเดี๋ยวเรามี
ใช่ครับ
นี่คือนวัตกรรมที่
พิตตี้บอยของเรา เดินตามนี่ไงพิตตี้บอยจะบอกพิตตี้บอยเดินกันเฉยเลย
ล้ำสมัยอย่างหนึ่งนะครับ โดยการพ่นสารเคมีแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับโดยใช้โดรน
<laughs> ขอแย่งทำหน้าที่นี้เลย มาใครอยากเล่นบ้างเอ่ย เล่นไหม แจกกระบอกน้ำนะ
ใครมางานนี้ถือว่าคุ้มค่านะฮะคุ้มค่านะฮะ
ถ้าเล่นนะก็มาลงชื่อกันได้นะคะพี่ๆสื่อมวลชนนะคะก็สามารถที่จะนะคะมาลงชื่อกันได้เรามีแจกนะคะ5ท่อุ่นระวังฝนกันด้วยนะคะตอนนี้
เพราะว่าได้ดูนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ที่เกษตรกรเราต้องนำไปใช้แน่นอนในอนาคต ฝนมาแล้วครับ
เอาละค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็นะคะขอบคุณนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะนะคะก็เชิญทุกท่านนะคะที่ขบวนรถได้เลยค่ะนะคะรถลากทางด้านนี้ค่ะฝนตกนะคะกางร่มใส่หมวกกันสักนิดนึงค่ะขอบคุณนะคะทุกท่านเลยค่ะ
<laughs> ฝนมาแล้วครับ
เดี๋ยวเชิญพี่ๆนะครับ สื่อมวลชนนะครับ ขึ้นรถลากได้เลยนะครับผม
มาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับไร้คนขับนะครับสามารถเกี่ยวข้าวได้จริงนะฮะ
ค่ะแล้วก็ขวามือนี้จะเป็นอากิโรโบที่เป็น combine นะคะ หรือว่ารถเกี่ยวข้าวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะยังไม่สามารถทำงานแบบไร้คนขับได้จริงนะคะ เพราะว่าตัวรถเกี่ยวข้าวอ่ะบางทีในแปลงนาค่ะจะมีตอนะคะ มีก้อนหินค่ะก็จะต้องมีคนขับเนี่ยที่คอยสั่งการในการหยุดรถอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็น prototype เหมือนกันนะคะ ในอนาคตเราก็จะพัฒนาให้เป็นแบบไร้คนขับได้นะคะ
รถเกี่ยวข้าวไร้คนขับ นะครับ
ค่ะตอนนี้คนเกี่ยวก็ปล่อยมือนะคะ ไม่ได้บังคับพวงมาลัยอะไรนะคะ สามารถลงไปถ่ายรูปได้นะคะ แต่ว่าขอให้ยืนอยู่บนคันนานะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ แล้วก็ที่ทำงานอยู่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดฟางนะคะ เรานำมาประยุกต์ในการอัดใบข้าวโพดอัดใบอ้อยค่ะ เพื่อที่จะนำไปขายเป็นพลังงานเชื้อเพลิงนะคะแล้วก็ลดในเรื่องของการเผา นะคะ เพราะว่าค่ะแล้วก็ทางด้านนี้เป็นลานเพาะสุกนะคะ ก็จะเป็นสวนดอกไม้เรานะคะ ที่เราทำให้กับทุกท่านได้มาถ่ายรูปกันนะคะ มีซุ้มมีกระโจมนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนู้นก็จะเป็นมีสวนกุหลาบด้วย ดอกสีม่วงอันนี้ก็จะเป็นเวอร์บีน่านะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ รอการบานของดอกอยู่ก็จะเป็นคัตเตอร์ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นอินโน2เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ซึ่งในพื้นที่ตรงนี้เราจำลองพื้นที่ 10 ไร่นะคะ ในการทำการเกษตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็น โรงเรือนนะคะ โรงเรือนเราก็จะมี2ไซส์ด้วยกัน ก็คือ 120 ทางด้านนี้ แล้วก็ 1,000 ตารางเมตรนะคะ ทางด้านนี้
นี่คือโรงเรือนนะครับ
แล้วก็ในโซนนี้ก็จะปลูกพืชที่หลากหลายนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะคะ
อัตโนมัติ นะฮะ เราจะเข้าไปดูกันนะครับว่ามีเทคโนโลยีอะไรมั่ง
เดี๋ยวเชิญทีมงานอธิบายเลยว่าที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ตรงนี้มันคืออะไรมันคืออะไรเชิญเลยครับ
โอเค สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นของสดใหม่ร้อนนะฮะที่เราได้มีการศึกษานะครับแล้วก็เอามาเป็นเทคโนโลยีใหม่ในฟาร์มนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือเรียกว่าหุ่นยนต์สำหรับเก็บเกี่ยวมะเขือเทศแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งใช้งานอยู่ภายในโรงเรือนนั่นเองนะโดยจริงๆแล้วเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงของการเริ่มศึกษาเนาะแล้วก็ในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะมีองค์ประกอบสำคัญอยู่นะครับ เราจะเห็นว่ามีตัวรถ นะครับมีฐานมีตัวรถนะครับล้อรถต่างๆ แล้วก็มีแขนกล นะครับสีขาวๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นแขนกลนะครับ เพื่อที่จะยื่นเข้าไปยังบริเวณที่เป็นตัวมะเขือเทศนะครับ แล้วตรงบริเวณปลายแขนกลนะครับ ก็จะมีตัว หัวจับนะครับ ที่เอาไว้จับมะเขือเทศจำลองขึ้นมานะครับ
เครื่องเก็บมะเขือเทศ
ซึ่งจะใช้ในการเก็บแล้วก็ตัดมะเขือเทศนั่นเอง โดยจริงๆเทคโนโลยีชุดนี้นะครับต้องบอกว่าเราต้องใช้กล้องนะครับ มันจะมีกล้องติดอยู่บริเวณตัวปลายแขนนะครับ ทุกคนสังเกตเนาะกล้องตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นตัวตรวจจับภาพครับทุกคนว่ามะเขือเทศที่เราเห็นเนี่ยมันสุกแล้วหรือยังนะครับ เช่นถ้ามีสีแดงเข้มเนี่ยหมายความว่าอาจจะสุกแล้วเนาะสำหรับพันธุ์นี้ใช่ไหมครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะบอกว่านี่คือมะเขือเทศที่สุกแล้ว แล้วแขนก็จะเคลื่อนที่เข้าไปยังสีของมะเขือเทศที่สุกแล้วนะครับ แล้วก็จะตัดออกมานะหลังจากนั้นนะครับ ตัวแขนเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้นลง
ใช่แต่จริงๆก็คือ
นี่มะเขือเทศ
นะครับเพื่อเก็บเกี่ยวมะเขือเทศ
แล้วแต่คนชอบเพราะว่า
อันนี้พันธุ์อะไรนะครับพี่
ให้หมดทั้งต้น
อันนี้เบนนี่ครับ
พอเก็บหมด
อันนี้เบน
เบน
หนึ่งต้น
นี่
นี่อันนี้ฮะ
แล้วนะครับ
อารูลู
ตัวฐานของรถเนี่ยที่มีล้อด้านล่างเนี่ยนะครับ
อันนี้กุลมี่ไซปัส
ทุกคน
ไซปี้ไซปี้
ก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เพื่อไปยังต้นถัด่ไป
ใช เพราะว่า
นะครับแล้วก็ค่อยๆเริ่มทำการเก็บเกี่ยวมะเขือเทศ
อันเนี้ยคือเราใช้พันธุ์จากเนเธอร์แลนด์ทั้งหมดเลยเพื่อมาปลูกในโรงเรือนด้านหลังเนี้ยค่ะ
ที่มันสุกแล้วที่มีสีแดงเนี่ยนะครับตั้งแต่ข้างบนจนถึงข้างล่างเนี่ยจนครบทั้งต้นไปเรื่อยๆ
ต้องควบคุมอุณหภูมิใช่เราก็จะควบคุมสภาพ แวดล้อมคือ
นี่คือหลักการทำงานของเจ้าตัว
อาจจะไม่ได้คุมได้100% แต่จัดการให้สภาพแวดล้อมในโรงเรือนเหมาะสมกับการที่เขาจะเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตมากที่สุด
เครื่องเก็บเกี่ยวมะเขือเทศตัวนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าทุกคนมาดูที่จอตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า
ค่ะ
นี่อาจจะเป็นตัว หน้าจอของตัวขยายไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ
แต่ส่วนใหญ่อะ
นี่ก็จะเป็นหลักการทำงานของตัวเครื่องตัวนี้ครับ
อร่อยอร่อย
ผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้สยามคูโบต้าเชิญพี่ๆสื่อมาก็จริงนะฮะแต่เดี๋ยววันงานพี่ๆมาเองได้เพิ่ม ต้องอยู่ทั้งวันนะต้องอยู่ทั้งวัน เชิญพี่ๆสื่อด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อที่แกลเลอรี่เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับขออนุญาตด้านนี้ก่อนนะครับ สังเกตที่ผมได้เลยนะฮะ
หลายๆคนเห็นแบบนี้แล้วว้าวขึ้นมานะคะ วันนี้สุดพิเศษเลยค่ะพี่รถขาเรามีไฮไลท์ทั้งหมด 5 เรื่อง มานำเสนอให้กับพี่ๆของเราทุกท่านที่วันนี้สนใจ อยากจะเป็นเกษตรกรกับเราค่ะ
ครับผมครับเริ่มแรกนะครับเริ่มจ การจัดการน้ำก่อนเลยนะครับในโซนพอเราปลูกพืชแล้วนะครับโซนเราเนี่ยจะมีการวางระบบน้ำไว้ทั้งหมดทุกแปลงนะครับ
ค่ะ อืม
โดยมีการวางระบบเซ็นเซอร์ในดินนะครับ
ค่ะ
พอความชื้นดินต่ำระบบจะสั่งให้ปั๊มทำงานทันทีเพราะว่าปั๊มของเรานะครับเป็นปั๊มอัตโนมัตินั่นเองนะครับพอข้อดีของการใช้ระบบนี้นะครับมันจะประหยัด
อืม ค่ะ
ลดต้นทุนปริมาณน้ำนะครับได้ถึง 10-15% เลยทีเดียวนะครับและลด
เออ โอ้โห เดี๋ยวเราขออนุญาตดูนิดนึงแล้วกันนะว่าหนุ่มสุดหล่อของเราเครื่องแรกเนี่ยเครื่องยนต์เบนซินตัวจิ๋วเนี่ยเขาทำงานยังไง
นี่นะครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่นะครับจะปั่นดินนะครับปั่นดินให้ลึกนะครับผม
กำลังสาธิตนะฮะ
โอ้โห
เครื่องยกล่องในการทำพืชสวนนะครับ
โอ้โห คือต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยสามารถทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะ
สวนผักนะครับ
ใช่ครับได้เยอะเลยครับ
นี่ไงย้ำเลยนะคะความลึกที่คุณได้ไปเนี่ยจะอยู่ที่
การพรวนดิน นะฮะ
15 เซน
ใช่
และเขาทำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยนะคะเครื่องยนต์จิ๋วที่คุณเห็นอยู่ย้ำเลยนะคะ1 ชั่วโมง 4-5 ไร่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถสาดดินขึ้นร่อง
ค่ะ
หรือเราจะปรับองศาของดินได้ตามความต้องการได้เอง
นี่ไงนะคะก็ถือว่าอีกหนึ่งตัวอย่างของเราที่มานำเสนอให้กับพี่ของเราทุกคนด้วย
เป็นเครื่องมือที่ยกล่องแล้วก็ปลูก่
แต
ไปในตัวนะครับ
สำหรับพี่คนไหนที่บอกว่าเฮ้ยน้องนัทพี่รถจ๋า
ถือว่านวัตกรรม อีกเครื่องหนึ่ง
พื้นที่ตรงนี้ไฟฟ้าไม่มีอ่ะ
จุดเทียนจุดเทียน
จุดเทียนได้ไหมพี่มีใครให้อย่างอื่นนอกจากจุดเทียนไหมคะ
แล้วก็จะมีเครื่องยกล่องระหว่างแปลงปลูกผัก
มีไหมครับมีไหมครับ
อ๋อถือตะเกียงค่ะตะเกียงไม่ได้ไม่ได้
ได้นะครับ
วันนี้เรานำเสนอโซล่าแผงโซล่าเหนือแปลงผักตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราให้ผลผลิตนะ
นี่มันยกล่องขึ้นมาทางนี้เหรอครับ
80% แต่ถ้าเมื่อเทียบกับของเดิมนะแต่ถ้าเรานำ2อย่างนะมารวมกันจะได้เป็นเท่าไหร่พี่รถ80 คูณ2
160
ดูการทำงานของมันนะครับยกล่องระหว่างแปลงนะฮะ
160% นั่นไง ได้มากถึง 160% นี่คือความคุ้มค่าของเราได้เห็นอย่างได้ชัดเลย
นะครับผมแล้วก็ตัวถัดมานะครับตัวถัดมานี่นะครับจะเป็น
ค่ะ
solution ของเราอีกหนึ่ง solution นะครับอยู่ด้านหลัง
อุ้ย
ศูนย์ผู้สื่อข่าวนะครับ
ค่ะ
solution ตัวนี้นะครับจะเป็นโรงเลี้ยงไก่อัจฉริยะนั่นเองนะครับผม สังเกตได้ว่า
ขออนุญาตโป๊ตัวเองได้ไหม
สังเกตได้ว่าโรงเลี้ยงไก่ตัวนี้นะครับสังเกตเราจะมีพื้นที่
อันนี้เครื่องอะไรครับ
ผม
เครื่องที่ลำเลียงผลผลิตไข่ที่ไข่ในโรงเรือนครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับพี่
และสามารถ ดึงข้อมูลได้จากข้อมูลแดชบอร์ด เราสามารถรู้ได้ว่าเราทำ
ครับผม อ๋อ
ในโรงเรือนนี้
ใช่ไหมคะ
เรามีการจัดการอะไรบ้าง
นี่ก็
ค่ะ
สามารถคำนวณต้นทุนได้เลยครับผม
จะเป็นนวัตกรรมที่ลำเลียงผลผลิตไข่ที่ออกมาจากในโรงเรือนครับ
โอ้โห ยิ่งกว่าเกษตรกรเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
ในกรณีสมมติถ้าเราเก็บไข่อยู่คนเดียวปริมาณไก่มันเยอะเราไปไม่ทันเราก็สามารถเหยียบเบรกได้
คุณสามารถ
อ๋อ
เพื่อให้เก็บไข่ให้เราทันครับ
ที่อยู่ในโรงเรือน
ใช่ครับ
โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปในโรงเรือน
โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปในโรงเรือนเลยครับเราอยู่ภายนอกจัดการไข่ต่างๆได้เลยครับพี่
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
แล้วนี่มันมีคล้ายๆว่าคัดเกรดคัดไซส์เกรดไข่ด้วยไหม
มีครับมีครับ
ว่าเกรด A เกรด 0
แต่เครื่องตัวนี้มีครับผมมีครับมันจะมีคัดไซส์คัดเกรดมาให้
อ๋อ คืออัตโนมัติโดยตรงเลย
ใช่ครับผม
ครับครับครับสาธิตเลยครับพี่
เห็นไหมคะโรงเรือนสีขาวของเรา
ครับผม
โรงงานทุกคนนะคะสามารถที่จะเริ่มต้นสร้างรายได้ได้ในสไตล์โรงเรือนก็ได้ อาจจะปลูกว่าแบบเป็น
อันนี้ไซส์อะไรครับที่คัดมาเนี่ย
ตัวนี้เป็นไข่ของไซส์เบอร์1ครับผม
ไซส์เบอร์หนึ่ง
ครับผม
ที่หน้าตาดีของเราเลยนะคะคอยนำเสนอต่างๆวิธีการต่างๆความรู้เพิ่มเติมซึ่งทุกคนนะคะก็สามารถไปสอบถามตรงนั้นได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ก็คือเราเลี้ยงแบบระบบออร์แกนิกครับพี่
ออร์แกนิกทั้ง
ออร์แกนิกในที่นี้ก็คือในเรื่องของพวกเศษผัก หรือว่าเศษต่างๆ ที่เราเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม้ผลต่างๆ เราก็สามารถเอามาให้ไก่
ครับ
ช่วงเวลาที่เป็นอาหารเสริมให้ไก่ได้ครับนี่ครับแล้วก็เป็นการที่ทำให้ไก่
อ๋อ
happy แล้วก็อารมณ์ดีครับ
ครับ อ๋อ
ผลผลิตไข่ที่ออกมานี่ครับมีประสิทธิภาพในเรื่องของไข่แดงข้างในครับ ค่อนข้างที่จะถ้าเทียบกับตามท้องตลาดครับ
ครับ
ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่
ดีกว่า
ครับ
อ๋อ นะครับ นี่ก็ได้มั่นใจแน่นอนว่าปลอดสารพิษแน่นอน
ใช่ครับ
ออร์แกนิกแน่นอน
ใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ย้ำเลยว่ารายได้ตรงนี้เนี่ย350,000ที่สนใจนะคะอยากจะดูน้องไก่เพิ่มเติมหรือว่าจะดูแปลงผักถ่ายรูปนะคะ เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ทำได้
ไข่ที่ได้จากการเลี้ยงไก่เป็นอิสระ ดียังไงนะครับ1คอเลสเตอรอลน้อย 1.1 ต่อ 3 นะครับกรดไขมันอิ่มตัวน้อยกว่า 1.4 1ส่วน4นะครับ วิตามิน A นะฮะ กรดไขมันโอเมก้ามาก นะครับ 3 มีมากกว่า 3 เท่านะครับ วิตามิน E มีมากกว่า 3 เท่านะครับ เบต้าคูแคน 7 เท่านะครับ ราคาไข่นะฮะ ไข่ธรรมดา ราคาสูงกว่าไข่ธรรมดาอยู่ 37%นะครับ